1 hour later.
แล้วครับก็ขอกล่าวสวัสดีลิงที่วัฒนาการและทุกคนดูนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม F d o f คนเดิมนั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับผมเจ้าตัวปืน OTS 9 ของเรานะฮะปืนใหม่ล่าสุดตอนนี้มีของ Legend เข้ามาแล้วนะฮะเป็นแบบว่าสายลาวาเป็นไงล่ะฮะเป็นไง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  <laughs> มาพร้อมให้ทุกคนได้เหมากันนะฮะผมมาฮะอย่างแรกครับเป็นพาราชูเป็นร่มชูชีพนะผมก็เฉยๆพูดกันตามตรงพูดกันตามตรงนะฮะอันไหนสวยก็ว่าสวยเฮ้ยอันนี้สวยอันนี้สวยนะครับอันนี้สำหรับผมถือว่าสวยนะเป็นแมกมาเป็นอะไรแต่ว่าสำหรับขวานผมไม่ค่อยชอบว่ะมันชักช้าเหลือเกินอันนี้ก็เป็นสเปรย์นะครับผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เป็นรถโอ้รถโอเคผมว่ารถกำลังดีนะครับไม่หวือหวาไม่อะไรมากแต่ก็สวยนะครับข้างหน้าเป็นฟันด้วยนะฮะดูต่อไปนะผมเป็นแอนิเมชันท่าเต้นนะครับหรือว่าเป็นท่าทางนี่สะบัดโซ่นี่ล่ะนี่ล่ะโหเหมือน Ghost Rider ผสมอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เหมือนถ้าเป็นแบบไฟๆหน่อยนะจะเป็นเหมือน Ghost Rider เลยเนี่ยต่อไปนะผมเป็น PKM นะครับผมอันนี้ก็สวยนะแต่ว่าปืนมันไม่ค่อยได้ใช้ปะปืนนี้คือแบบว่ามันไม่เคยเป็น meta เลยหรือเปล่าจำไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับผมเป็นโดรนนะฮะเป็นโดรนแฟลชโดรนนะฮะโอ้โหเป็นไงก็สวยดีแต่ว่าไม่มีใครสังเกตหรอกแล้วก็เป็นในส่วนของ calling card นั่นเองนะครับผมก็เป็นแบบห้องวิจัยกำลังถล่มนะผมณตอนนี้นะครับผมกำลังลด 10% ด้วยนะก็ใครที่อยากจะได้นะครับรีบเลยนะตอนนี้นะลด 10% นะครับผมโอ้โหเป็นไงโคตรเท่ตัวละครแบบมีเขาด้วยปืนนะฮะเป็นไงโอ้โหเหมือน MX9 เลย เหมือน MX9 ของไอตอนไอไฟอ่ะนะครับ MX9 แบบ skin นี้มันก็มีนะแต่ว่าก็โอเคนะผมก็ว่ามันก็สวยดีนะนี่เป็นไง โอ้โหจัดจ้านในย่านนี้จริงๆโอเคนะผมตอนนี้ลด 10% มาเลยครับจาก 20 เหลือ 18 โอเคมาครับผมมาฮะอย่างแรกออกเป็นแฟลตโดนเปิดมาอันแรกก็ปวดหัวและมาอันต่อไปนะผมจาก 50 เหลือ 45 CP นะครับผมมาขอเป็น โอเค โอ้โหกูจะท้อว่ะกูเค็มแล้วนะตอนนี้เค็ม2กระพุ้งแก้มแล้วนะฮะเกลือเต็มปากแล้วนะฮะต่อไปอันที่3ต้องได้แล้วแหละผม ได้ขวานกูไม่น่าไปชมมึงตั้งแต่แรกเลยไอ้ขวานทุเรศมันมีความสวยเลยเอาของอย่างอื่นมาให้ฉันซะเอาของดีๆมาให้ มึงประชดกูปะเนี่ย 324 CP นะครับผมโอ้โหเริ่มลดเยอะขึ้นเรื่อยๆนะจาก ต่อไปนะครับผมเป็น680 CP เหลือ612 CP ไม่ดูจ้ะฮัลโหล โอ้โห PKM PKM พอพูดเร็วๆเป็น PKM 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 KM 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 ไอ้คุย <laughs> มาท่าเต้นเรียบร้อยครับ มึงเชื่อปะไม่ต้องเดาเลยอันสุดท้ายออก calling card ก่อนที่จะออก2อันนั้นอะ calling card ไม่ต้องเดาครับนี่ ผมบอกแล้วว่าผมมากับดวง ต่อไปออกตัวละคร ไม่ใช่ให้ถีบ ถ้าไม่ใช่ให้กระโดดถีบหน้าเลย ตัวละคร 100% เป็นไงกูรู้ <laughs> มึงให้กูเหมา 3,420 CP นะผมจาก 3,800 CP เป็นไงล่ะครับผม กูเหมา <laughs> OTS 9 นะฮะผมมาในแบบว่า skin แบบ ลาวาเกลือนะครับไอ้ที่เห็นแดงๆเนี่ยไม่ใช่ไฟนะแต่เป็นเกลือโดนเผานะครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวเข้าไปดูกันในเกมดีกว่านะครับสำหรับวันนี้เป็น BR เนาะ
1 hour later.
มาแล้วครับผมตอนนี้ก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะผมมาพร้อมกับล่มสุดแสนจะวิเศษนะฮะลงมานะตอนนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าผมเนี่ยสติแตกไปแล้วนะครับจากการเปิดเกลือแบบเกลือโคตรโคตรเกลือฝัดๆเลย <laughs> แม่งเอ้ยแบบคือมันออกเป๊ะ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 เลยอ่ะแบบตอนที่ผมเปิดนี่คือแบบผมคิดเลยว่ามึงต้องออกอันนี้นะต้องออกอันนี้นะแม่งไม่ออกนะฮะ <laughs> ไอ้ที่ไม่ออกเนี่ยไอ้ที่อยากให้ออกเนี่ยไม่ออกนะฮะผมก็นั่นแหละก็คือตามตรงที่คิดนั่นแหละ ว่ายังไงก็เกลืออยู่แล้วนะผม ID ผมนี่ไม่มีทางที่จะได้อะไรมาก่อน ชาวบ้านเขาแน่ๆยังไงก็ต้องเหมากูปวดหัวจริงๆ <laughs> โอเค ตอนนี้ก็ลงมาหาของหาอะไรครับ ตัวละครผมบอกก่อนเลยนะว่า เอาไปเล่นจริงยากมากๆครับผมเพราะว่าดูดิไอ้ตรงเส้นตามตัวที่เป็นลายแมกมาลาวามันเห็นเด่นชัดมากเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นเหมือนนีออนเรืองแสงเนาะมันจะทำให้ศัตรูเนี่ยเห็นเราได้ชัดมากๆในทางระยะไกลนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าอาจจะเล่นยากนิดนึงนะสำหรับตัวละครนี้ผมอาจจะเล่นแค่ดูแค่นี้แหละ <laughs> ไปกันต่อดีกว่านะครับผมตอนนี้เหมือนไม่มีศัตรูแล้วนะครับ หรือว่าไม่มีคนลงก็ไม่รู้นะมีแต่บอทนะครับ เดี๋ยวเราขับฮอไปกันดีกว่านะครับผมโอ้โหสีตัวมึงนี่จี๊ดจ๊าดเหลือเกินนะ <laughs> เหมือนจะออกโทนดำนะฮะแต่ว่ามันสว่างไกลเด่นมากเลยนะครับผมโอเคไปกันดีกว่า สวัสดี ปีใหม่หรือยังไม่ยัง เดี๋ยวนะครับ มีคนอยู่นะ <laughs> ขอหน่อยละกันฮัลโหล มาดิครับไอ้หน่องมาดิครับอ้าวกอแตกแต่ว่าผมโดนโดรนเพื่อนขอบคุณมาก ขอบคุณมากที่ช่วยกัน เดี๋ยวกูโดนโดรนสองตัวใช่ไหมหรือตัวเดียว ตัวเดียวพี่ก็เอา ตัวเดียวพี่ก็เอาสับบับเรียบร้อย เรียบร้อยโอเค เพื่อนเราเก็บคนละตัวสองตัวไป โอ้เราเก็บตัวเดียวเพื่อนเราเก็บสองตัว ฟิลฟิลไปเลย โอเค มาผมมีอีกตัวหรือเปล่า หรือว่าหมดไปแล้ว น่าจะหมดไปแล้วนะครับ ไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะว่าเพื่อนเราฆ่าไปสองเราฆ่าไปหนึ่งถ้าเขาเหลือสามตัวก็โอเค โอ้ยแม็กม่วนแม็กม่วน โอ้โหแม็กสีม่วงนี่มัน กินใจจริงๆ ผมอยากได้แม็กทองขอได้ปะแม็กทองไม่ใช่ว่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับผม แต่เอ้ยมีเสียงไงแล้วมันมีเสียงพี่ก็ขอชาร์จเลยแล้วกันนะครับ พี่ก็ขอชาร์จ ขอชาร์จอย่าคิดว่าเอ้ย กูเจ็บนะ <laughs> น่าจะเป็นตี้เดียวกันเอ้ยแม็กทอง โอ้ แม็กทอง ว้าว โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่านะฮะ ตอนนี้ไม่หนุกแล้ว มาฮะ เดี๋ยวเราขึ้นฮอไปหาคนกันต่อนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ไม่หนุกแล้วไม่มีคนเลยนะครับผม มีคนละกำลังบวกกัน ขอแจมหน่อยได้ปะ มาสองตัวนะข้างหน้าโอเคปะเฮ้ยข้างหลังมา บักเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยไปซาถ้าเสียงเกม delay นิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เอ้ย มาเฮ้ยโอ้ยเพื่อนเก็บได้งั้นขอตัวหน้าเลย ขอตัวหน้าเลยก่อนแตกแล้วเกาะแล้วเรียบร้อยเข้าหัวไม่สุดท้ายได้ไปครับผม โอ้ถ้าไม่ได้หัวนี่ผมไม่ได้แล้วนะเมื่อกี้เนี่ย แต่ถือว่าโชคดีไปดิฮะ ที่มันเข้าข้างเรา เกือบโดนไออะไรนะ missile ฆ่าแล้วนะ แม่งยิงมันชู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 โอเค ตอนนี้ผมรีบวิ่งก่อนเพราะว่าเห็นไหมฮะใน minimap เบอร์2กับเบอร์3กำลังวิ่งมาหา airdrop แล้วแต่ว่าเรามาถึงก่อนไงนี่แหละ OTS 9นะฮะ OTS9.com ฝากถอนไม่ใช่ <laughs> ไม่เกี่ยวนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะขอโทษนะฮะ <laughs> มากัน มาได้มาแล้วนะผมสำหรับปืนผมก็แต่งเหมือนเดิมเลยเหมือนที่รีวิวตามปืนปกตินะฮะไม่ได้มีอะไรพิเศษพิโสมากมาย ไอหมอนี่มันขับรถแล้วมันจอดชุบแท็กเพื่อนเหรอชุบแท็กเพื่อนเหรอแล้วทำไมไม่ลงจากรถล่ะโอ้โหน่าจะแบบว่ากดยกเลิกแบบลนๆนะ <laughs> กดยกเลิกลนๆนะ ตายไปซะกำลังชุบแท็กเพื่อนเลยเพราะเมื่อกี้มันเก็บมามันขับรถมาเก็บแท็กเพื่อนนะครับแล้วก็ ผมก็ไล่ตามอยู่สักพักหนึ่งนะฮะแล้วก็มาจอดแอ้งแมงอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวนะผมไม่มั่นใจว่ามีเพื่อนเขาอยู่หรือเปล่านะต้องใจเย็นก่อนนะครับผม คือตัวมันเท่นะผมชอบหน้ากากมันนะส่วนหัวมันอะผมชอบนะแต่ผมไม่ค่อยชอบตัวมันอะคือตัวแม่งสีแม่งแป๊ดเกินมองไกลๆก็เห็นนะสีตัวเงี้ยแต่แบบมันเท่อยู่นะเอาจริง โอเคเก็บของก่อนละกัน ไปเพื่อนไปกันต่อดีกว่า Let's go มาครับผมตอนนี้สวัสดี โอเคเพื่อนเราน็อกซ้ายเอ้ยขวาแต่ซ้ายมีตัวนี่พี่ขอยิงก่อนเลยพี่ขอยิงก่อนเลยน้องบอดเอฟเฟกต์ก็ไม่สวยผมพูดตรงๆนะคือผมไม่อวยอยู่แล้วนะครับผมว่าเอฟเฟกต์มันอะถ้าไปเล่นใน MP อะคือในความผมว่ามันไม่สวยแต่ในความไม่สวยของมันอะมันไม่เกะกะว่ะผมโอเคนะกับเอฟเฟกต์พวกนี้แต่ว่าเพื่อนกูตายไปสองพี่ก็ขอ M4 น้องรู้จักว่านี่ตายไปซะน้องตายไปซะไอ้น้องเรียบร้อยครับผมเจอ M4 ไปไม่ได้เล่นตั้งนาน M4 คิดถึงจุงเบยเฮ้ยเพื่อนเราตายหมดอีกแล้ว กูเมไม่โดน <laughs> ไม่โดนสักทิศโอ้ยชิบหายแล้วตอนนี้เพื่อนตายหมดแล้วผมว่าเขาน่าจะรู้ตัวแล้วนะว่าผมอยู่ฝั่งนี้นะครับเพราะว่าเพื่อนเขาตายทั้งคนหนึ่งนะครับ แต่ผมไม่กลัวไงบอกเลยว่าไม่กลัวตายเป็นตายไอ้น่องมาดิครับเดี๋ยวนะผมไปชูเพื่อนเอ้ยชิบหายแล้วมาแล้ว มาดิครับไอ้น่องเฮ้ยเดี๋ยวกูยิงไม่โดนกูยิงอะไร <laughs> กูยิงอะไรอ่ะกูยิงไม่โดนโอเคโอ้ยแล้วกูกดอะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวโอเคไอ้โดรนนี่ไอ้เปรตมาดิครับมาดิครับพี่อยู่ในสโมกกี้ไบมาดิไอ้น่องมาดิครับโอ้ไม่ได้ มันโลมาครับ ขอปั๊มก่อนใจเย็นนะใจเย็นนะไอ้น้องอ้าใครจะทำพี่เอ้ยมาดิจะวิ่งมาหรอมา <laughs> จะลุมเหรอครับไม่ได้หรอกวิ่งแล้วเจอวิ่งแล้วเจอ ซ้ำไปก่อนเลยคิดจะลุมใช่ไหมคิดจะลุมคิดถึงเอฟรอบนี่แหละมาดิครับ เอ้ยไม่ตายกูยิงไม่โดน มาหนึ่งเรียบร้อย เฟี้ยวเฟี้ยวไปเลยจะลุมพี่ 3-4 ตัวพี่ไม่เคยเกรงกลัวอยู่แล้วเอ้ย <laughs> โคคีโบเป็นไงล่ะครับโอ้ผมเก็บตรงนั้นไป1คนตรงนี้อีก3เรียบร้อยบอกเลยว่าไม่ได้เกิดไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดแค่นั้นแหละ โอ้โหโมได้อีก10 ชาติอะกู <laughs> แต่พอแล้วนะฮะผมเลยเก็บเพื่อนก่อนเดี๋ยวเพื่อนไม่ได้เกิดนะครับผมแต่ก็อีกนานนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่า ตรงนี้มี airdrop นะครับผมมีอะไรให้ใช้อุ้ยโอ้แม็กทองอีกแล้ว วันนี้แม็กทอง2อันนะสบายใจเอ้ยมีรถมามาดิครับเดี๋ยวพี่ยิงเรียกก่อนพี่ยิงเรียกก่อนนะจ๊ะแปลก มาเปล่ามาเปล่ามาดิยิงเรียกแล้วมาดิกล้าเปล่าไอ้หน่องกล้าไอ้หน่องมาดิมาดิตายคารถนะ <laughs> ตายคารถนะนี่ไงล่ะจ๊ะแต่เพื่อนยังไม่ใกล้เกิดเลยครับกูไม่น่าห้าวเลยลืมไปว่าเพื่อนยังไม่เกิดโอเค มาสิจ๊ะผมไม่อยากเอาไปเล่นใน MP นะปืนเนี้ยเพราะว่าเดี๋ยวกลัวเพื่อนๆจะเบื่อนะว่าแม่งเอ้ยเล่นแต่ MP นะไม่ยอมเล่น BR มั่งนะฮะวันนี้ก็เลยแบบว่าอาจจะเห็น skin ไม่ได้ชัดเนาะก็แต่ก็เอามาเล่นใน BR แบบสะใจสะใจนะฮะจริงๆรีวิวปืนเนี่ยควรเอาไปรีวิวใน MP นะเพราะว่ามันจะเห็นปืนชัดวิธีการเปลี่ยนแม็กเนาะแต่ผมเลือกที่จะเอามาใน BR เพราะว่า กลัวคนเบื่อ MP นะ <laughs> เพราะช่องเรานี่ทำ BR มาค่อนข้างนานนะคนติดตามก็น่าจะแบบว่าอยากดู BR มากกว่าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะนี่ฮะโอเคหมดแล้วใช่ไหมตัวเดียวใช่ไหมไม่ใช่วิ่งหนีออกไปนะเพื่อนเอ้ย โอเคครับผม จบตูบตอนนี้เหลืออยู่6คนสุดท้ายนะครับทีมเราเหลือ4เขาเหลือ2นะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเขาทูทีมหรือเปล่าว่าผมไม่ได้เปิดเสียงนะ <laughs> ไม่ได้เปิดเสียงไอที่มันพูดไว้อะก็เลยไม่รู้ว่าเป็นทูทีมหรือเปล่าแต่ว่าเพื่อนบอกว่าอยู่แถวนี้นะครับ เพื่อนบอกว่าอยู่นี่ละจ้าน้องตายไปเถอะครับนี่ละหูเป็นไง OTS9.com ฝากถอนโอนไว <laughs> ไม่เกี่ยวนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะมันติดหูแต่สมัยก่อน ตอนนี้เหลือคนสุดท้ายนะครับคนสุดท้ายอยู่ไหนจ๊ะ ตอนนี้ผมฆ่าไปทั้งหมด13ตัวนะผมไม่ชอบเลขนี้เลยว่ะต่อให้เป็น14ก็ไม่ชอบว่ะ 13 14ที่ผมไม่ค่อยชอบเลขนี้เท่าไหร่ผมชอบแบบ12มากกว่า10อะไรเงี้ยก็ยังดี15เงี้ย16 17อย่างเงี้ยโอเคแต่ว่า13 14ผมไม่ชอบว่ะแต่ว่าไม่เป็นไรนะฮะต้องทำใจ มันเหลือคนสุดท้ายแล้วยังไงเราก็ได้แค่นี้โอเคอยู่ไหนวะเอ้าเฮ้ยแต่ไม่กูไม่เห็นแล้วมันอยู่หลังไอ้ดอมใช่ไหมนี่แหละตายซะ โอ้โห ดีนะครับมากับเพื่อนถ้าผมมา1-4นี่กูตายไปนานแล้ว โอเคนะครับผมก็จบไปกันแล้วนะครับผมกับคลิปในวันนี้เนาะก็ถือว่าเป็นคลิป รีวิว skin ปืนนะผมไม่ได้ลงผมจะไม่ลงของแต่งปืนไว้ให้นะครับเพราะว่าสำหรับใครที่อยากได้ของแต่งปืนนะครับรบกวนนะครับย้อนคลิปกลับไปดูมาประมาณ2คลิปที่แล้วนะครับที่ผมลงของ BR ไปนะย้อนกลับไปดูได้เมื่อ2วันที่แล้วนะครับถ้าใครอยากได้ของแต่งปืนก็ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ